เอาเอ็นไก่ทอดหนึ่ง เฟรนช์ฟรายสอง ถั่วสอง
ภาษาอังกฤษเมนูอาหารที่เฌอทมนะครับ เฌอทมก็คือไม้ใหญ่นะครับผม ไม้ใหญ่ นักร้องพร้อมแล้วนะฮะ
นี่พี่อยากร้องเพลง
Check one two
สั่งเฟรนช์ฟรายสั่ง หมูยอ ทอดสั่ง
two two
แม็กไฟเอ็นไก่ทอด แล้วก็ ดาวย่างอะ
two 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 เหมือนเดิม คนรอบตัวคืนเครงแต่สมองของฉันสั่นนาฬิกาบรรเลง
อากาศเย็นครับ อุณหภูมิ 22 องศานะครับ
ก่อนจะนอนฟังแทนเสียงเพลง แล้วก็ฟังแทนเสียงเธอ
ก็ สุรินทร์ เฌอทมสุรินทร์นะครับ
เคลิ้มเมื่อเสียงเพลงจบ
นักร้องคนบ้านเราฮะ
อบอุ่นเหมือนวัน ขอบคุณครับฟังเพลงนี้ไปซ้ำไปเป็นล้านรอบแล้วกันนะชื่อเพลงยาวมากจำเกือบไม่ได้แล้วนะฮะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผม ขอต้อนรับสู่ร้านเฌอทมแล้วกันนะครับสามารถเพิ่มเติมเพลงขึ้นมาได้แล้วกันนะ เพลงไหนร้องได้จะร้องให้ฟังนะร้องไม่ได้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวให้ทางร้านเปิด YouTube ให้ฟังนะเพลงไหนร้องไม่ได้ ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาว นั่งมองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่องแสงเรือนรองนับกลางใจ
โอเคนะครับก็
เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง
อันนี้รอเฟรนช์ฟรายฮะ บรรยากาศดีฮะเย็นสบายอุณหภูมิประมาณ 22 องศา
วันดีคืนดี เธอหายลับไป จากดวงตาฉัน
มีต้นไม้ฮะ
มองไม่เห็นดวงใจ
บรรยากาศชิลๆนะ ประมาณนี้นะครับ
เธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอย
เหมาะกับการนั่งเล่นนะผ่อนคลายนะครับ
มี
บรรยากาศครอบครัวนะครับ
มองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาว
อันนี้ก็ให้หลานนะหลานชาย
ส่อง
ทำงานที่นี่นะครับผม
แสงเรือนรองนับกลางใจ
มาร้องเพลงนะฮะ วันนี้มาให้กำลังใจหลาน <laughs> หลานมาร้องเพลงทำงานนะ
เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง วันดีคืนดีเธอหาย
ก็มาดูครับว่าหลานทำงานอะไรครับ นี่ไงครับ นักร้องฮะนักร้องนักร้อง ต้นไม้ใหญ่นะตรงนี้นะ เฌอทม นะครับ
จะงมจินตนาผู้จีไทยนะพูดเดี๋ยวคนนี้เฮ้ย
ตัวเมืองนะ
กำลังร้อนอยู่
หนูกินไม่ได้หนูกินไม่ได้ เดี๋ยวติดคอไปเอาในจานไปเลย
หมูยอลินกินได้หมูยอ แบ่งจานดียายฝั่งนั้นอ่ะ ค่ะ
บรรยากาศดีครับลมเย็นเย็นเอ้ย ลมน้อยครับเบาๆครับแต่ว่าอากาศเย็นมากเลย22 องศานะฮะ ก็ที่นี่ก็ ในเมืองนะจังหวัดสุรินทร์ครับแต่บรรยากาศเหมือนอยู่กลางป่านะ ร้านเฌอทมนะครับ มันอยู่ใกล้ตรงไหนวะเนี่ย
เจ้านก
หลังมอ
น้อยบิน
หลังราชภัฏบุรีรัมย์เอ้ยหลังราชภัฏสุรินทร์นะสุรินทร์
หวังเพียงพักพิงซบอบอุ่นไอ ป่าสวยช่วยกอดฉันได้ไหม
ยายกินดูดิ
เพราะลมหายใจฉัน
ตาป้อนยาย
ใจสาว
ป้อนทุกคนเลย
ใจดวงนี้แสงบอกฉัน อย่าทำเธอ
กินเยอะกว่าชาวบ้านเขาเลยอ้วน
เป็นไฟ
หัวใจ
ให้คนอื่นเขากินด้วย
นักร้อง
ไม่มีสิ่งไหนแสด
มาให้กำลังใจพี่นะฮะ
ง ออกมา
ทำงานนะฮะ
เอาไปให้พี่อันเลย
และไม่อาจบังคับ
พี่อันเลยไป พี่อันเลย
ให้
แคมปิ้งเหรอ
ความทุกข์ทน
เป็นแคมปิ้งเหมือนแคมปิ้งบรรยากาศครอบครัว
ลำพังมีความมืดมน
ประมาณนี้
ผ่านพ้นและฉัน คง
บรรยากาศ
อยากจะบอกว่ารักเพียง
มันเป็น ไม้ใหญ่ฮะเฌอทมสุรินทร์นะ บรรยากาศร้าน
อยากจะบอกว่า
บรรยากาศ คันทรีฮะ
เพียงเธอ
บรรยากาศดีนะครับผม
อยากจะบอกว่าเพ้
บรรยากาศเย็นสบายบรรยากาศชิลๆครับ พื้นที่โล่งมีต้นไม้นะ
อยากจะบอกว่ารัก
ประดับไฟ บรรยากาศเย็นๆจบไปแล้วครับอีกหนึ่งเพลงฮะ แต่ประมาณนี้นะคลิปนี้ก็มา เฌอทมนะครับ สไตล์ ประมาณนี้นะครับ
ไม่เข้าใจ และท้อ เกินกว่าจะมีใครเข้าใจ
ประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ สวัสดีครับ
โลกนี้มัน